ง่ายแต่อร่อยไม่แพ้ใครนะคะ เรื่องความอร่อยนี่ไม่ได้โม้นะคะ พูดเรื่องจริงนะคะท่านผู้ชม จัดว่าเด็ดค่ะ จัดว่าเด็ดนะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะพี่ปูบอกแล้วของจะอร่อย บางทีก็ไม่ต้องใช้เอ่อเวลาที่มันเนิ่นนานนะคะน่ากินใช่ไหมล่ะอยากกินของพี่ปูสิท่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ก็จิ้มเข้ามาที่ช่องพี่ปูสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะมาพบกันอีกหนึ่งเมนูแล้วนะคะ พี่ปูเนี่ยเป็นคนทำอะไรง่ายๆ แล้วก็ไวมากนะคะ ขอบอกให้นะคะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมคงเห็นเมื่อต้นคลิปแล้วนะคะ ที่พี่ปูเอ่อลวกแล้วก็ล้างเรื่องของเรื่องพี่ปูซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ทำนะคะ แล้วมันก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วเสียดายก็เลยลวกเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ถ้าปล่อยไว้แบบนั้นมันก็จะเน่านะคะ แล้วก็นี่นะคะ หมูสับค่ะกะทิค่ะ แล้วได้พริกแกงคั่วกลิ้งมานะคะเนี่ยลูกชายพี่ปูกำลังใกล้จะออกมาทานข้าวแล้วนะคะ พี่ปูก็ต้องจัดเมนูเร่งด่วนให้เขานะคะพริกมีสามสีแล้วก็ใบมะกรูดแค่นี้เองไม่เห็นจะยากอะไรเลย แล้วก็กะทิเนี่ยนะคะพี่ปูใช้ไม่หมดหรอกนะคะ พี่ปูจะใช้แค่บางส่วนนิดหน่อยนะคะ แล้วส่วนที่เหลือพี่ปูจะพาไปสู่เมนูต่อไปนะคะ มีเครื่องบินบินผ่านบ้านพี่ปูแล้วพี่ปูเจริญเลยนะเนี่ยบ้านพี่ปู บอกแล้วนะคะ ว่าเป็นคนทำอะไรไวเพราะฉะนั้นห้ามกระพริบตาเด็ดขาดค่ะ จะพลาดสิ่งดีๆไปนะคะ กวนใจไม่นานนะคะคลิปนี้ อาจื้ออาจื้อใส่น้ำมันลงไปหน่อยนะคะ พี่ปูจะลองด้วยนะว่าพริกแกงอันนี้อร่อยไหมนะคะ ที่ซื้อมา บอกแล้วนะคะว่าเป็นคนทำอะไรไว้ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้กรุณาอย่ากระพริบตาค่ะ ก็ผัดแห้งๆนี่แหละค่ะ ผัดทุกอย่างลงไปนะคะ เตือนก่อนนะคะพริกแกงพวกนี้ส่วนใหญ่จะใส่เกลือมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อให้สุกซะก่อนแล้วก็เริ่มชิมนะคะ อย่าเพิ่งไปใส่น้ำปลาอะไรเดี๋ยวจะตกใจในรสชาตินะคะ พี่ปูจะเติมน้ำไปสักเล็กน้อยนะคะ ไม่อยากใช้กะทิทั้งหมดนะคะ มันเกินก็ไม่อร่อยค่ะ พี่ปูทำแบบชีวิตจริงนะคะแขกมาก็ปิดแก๊สไปเปิดประตูให้แขกก่อนนะคะดูสิคลิปพี่ปูนะลุ่มๆดอนๆนะคะแบบเนี้ย ตอนนี้ในสมองมีแต่คลิปทุกวันนะคะตัดไม่ไหวค่ะเมนูเยอะ ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะคะอันนี้ก็คือเติมตามความชอบนะคะบอกก่อน ของเขามีความเค็มแล้ว พี่ปูกำลังเติมให้เป็นรสชาติของพี่ปูนะคะพี่ปูใช้กะทิไปครึ่งกล่องเองวันนี้ เดี๋ยวคงจะต้องโรยน้ำปลาสักนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่เยอะมากเพราะว่าพริกแกงอย่างที่พี่ปูเตือนไปแล้วนะคะว่าเขาใส่เกลือมาแล้วค่ะ คือจริงๆพี่ปูเนี่ยเวลาไปซื้อของนะคะ เห็นอะไรก็งกนะคะจะเอาซะหมดทุกอย่างแหละ พอเอามามันเยอะเกินพี่ปูก็ต้องมีวิธีการถนอมอาหารนะ ใส่ลูกเหลียงไปเลยนะคะ อันนี้พี่ปูลวกไว้แล้วนะคะแต่ไม่ได้ต้มจนเละนะคะเละก็ไม่อร่อยนะคะพวกนี้ต้องให้กรอบๆหน่อย พริกคือสีสันของวันนี้นะคะ ถ้ารสชาติดีแล้วเวลาผัดก็ไม่ยากนะคะเราแค่ใส่แค่นี้ก็โอเคแล้ว น่ะ ชิมไปอะไรไปอร่อยจริงฉีกมะกรูดใส่แค่นี้ก็พอแล้ว บอกแล้วนะคะว่าพี่ปูไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากนะคะทำมันง่ายๆนี่แหละแต่ว่า รสชาติก็ไม่แพ้ใครนะคะขอบอก พี่ปูไม่ได้เปลี่ยนมุมเลยนะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชม มุมเดียวนะคะถ้าเขาจะรักเขาก็รักนะคะถ้าเขาไม่รักแค่อาปากยังไม่ทันได้พูดเลยค่ะเขาก็เกลียดพี่ปูซะแล้วนะคะปิดคลิปกันเลยดีกว่าค่ะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ